สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะแม่จ๋ากะพามาดูร้านต้นไม้เหมือนเดิมนะคะลำมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเบิ่งว่า ช่วงนี้นะคะเขาเจ้าจะมีผักไทยอะไรขายบ้างเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะคะ
ประกอบ
50 ปี
เนี่ย
30.
มาบ้า
มอเตอร์ไซค์ป๊าป๊าบอกว่า50 ปีแล้วคันนี้
ดูนิ่ม
เอาหนูก็ขับเองดิลูกขับเอง
Zehn. Oma, 17.
ไอ้ตัวเนี่ยโต
17, Oma.
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ กับบ่ฮู้ว่าจะไปไสกัน ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอก 30 องศาเนาะเลาะไปเลาะมากันเลย พาน้องเล็กมาเล่นที่ร้านต้นไม้ดีกว่านะคะ นี่เป็นร้านต้นไม้ร้านประจำเนาะ จะมีร้านเดียวที่เปิดในวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ร้านขายต้นไม้ แล้วก็มีกาแฟ มีของเด็กเล่นอะไรประมาณนั้นเนาะ บัวรดน้ำผัก แม่จ๋ากะมาหาชมความงาม <laughs> ของไม้ดอก โอ้ หอมจังเลย หอมเทียนหอม สวยแล้วก็หอม โอ้ ผีเสื้อตัวใหญ่ 8 ยูโรหนุนป้า 8 ยูโร 9 ยูโร <laughs> ป๊าป๊าน่ะ ชอบให้ซื้อ เวลามาม่า DIY ป๊าป๊าไม่ชอบ แต่ถ้าซื้อเสียเงินนี่ป๊าป๊าชอบ เห็นไหมนี่ มันไม่ใช่ถูกๆนะ เราก็สามารถดัดแปลงเอาของที่บ้านเราตกแต่งสวนได้ แต่ป๊าป๊าไม่ชอบ <laughs> สวยจังเลย เดี๋ยวเราจะมาตามหาไอเดียแต่งบ้านแต่งสวนกันค่ะ เป็นโต๊ะเหล็ก ดูอ่ะ 59 ยูโร อันนี้เป็นไม้นะคะ 59 ยูโร เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ก็เอาไปตั้งเฉยๆนี่แหละ แพงคักนะคะ อันนี้เป็นกระถางใหม่ นี่เขาจะใช้แบบนี้นะคะ ตั้งประดับไว้ในบ้านนี่อย่างประมาณนั้นเนาะ นี่ ซึ่งเฉพาะกระถาง 76 ยูโรนะคะ กระถางตัวนี้ 76 ยูโร ชุดนี้สวย นี่ ตั้งตากแดดตากฝนอยู่ในสนามได้เลย มาดูราคากันสิว่าเท่าไหร่ 98 ยูโร เฉพาะเก้าอี้ตัวนี้นะคะ 98 นี่นะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดแปลงผักให้ยากก็ซื้อแบบนี้ ไปเฮ็ดเป็นแปลงผักก็ได้ แล้วก็ปลูกแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ มีไอเดียมากมาย แถวนี้จะเป็นพริกนะคะ ดกมากๆ เบิ่งว่า พริกไหม 5.95 ยูโร จะแพงไปไหน ว่านหางจระเข้ก็ 5.95 แพง อันนี้เป็นกลิ่นคล้ายๆกะเพรา คล้ายๆกะเพราหรือผักอีตู่บ้านเฮา 4.50 ยูโร ซึ่งร้านนี้นะคะ ของแพงนะคะ ก็ยังบอกแหละ เขาจะเปิดเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวในวันอาทิตย์เบิ่งงามคักค่ะพี่น้อง ผักอีตู่หรือว่า กะเพรานะคะนี่ อันนี้กลิ่นจะคล้ายๆผักชีลาวบ้านเรานะคะ 4.95 ยูโร โอ้นี่ก็ผักชีนะคะ ผักชีจีน ผักแพรว 5.50 ยูโร โอ้ ผักแพรวเยอะเลย คือแบบช่วงนี้ไม้ดอกเยอะมากเนาะ แต่ว่าแม่จ๋าจะพาเบิ่งอหย่างที่แบบแปลกๆใหม่ๆนะคะ จะมีบ่นะคะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งนะคะ บ่มีผักนะคะ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ มีแต่ไม้ดอกเนาะ เป็นไอเดีย เขาเจ้าเฮ็ดม้านั่ง โดยใช้ไม้พาเลทนะคะนี่ ไม้ฮองของเอาเบาะมาใส่แล้วก็ผูกเชือก ทำเป็นชิงช้านั่ง นี่แม่จ๋าเห็นเตา อันนี้เตาไฟนะคะนี่ ก่อไฟได้ นี่
Mama, huh?
เตาไฟป๊าป๊า นี่เขาจะก่อไฟแบบนี้นะคะ
Turn round. Turn round.
ไม่มีราคาเขียนไว้นะคะ ไม่มี แต่แม่จ๋าคิดว่าต้องแพงมาก
It's not here.
อันนี้กะลา เบิ่งว่า กะลามะพร้าว หอย นี่ แล้วก็มีอะไรเช้าป๊าป๊าดูสิ นี่ ก็เป็นไม้ทาสีเอามาแขวนนี่ ป๊าดูสิอันเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาดูราคานะคะ
We have for roses, big one.
9.59 ยูโรนะคะ ต่อหนึ่งอัน ก็30 ยูโรแหละอันหนึ่ง นี่ เขาก็จะแขวนแบบนี้นะคะ เป็นไงล่ะ แพงไหมงานฝีมือนะคะ 9.95 ยูโรนะคะ เอาไปห้อย เอาไปแขวนเนาะ อันนี้เป็นเปลือกหอยกาบ 9.95 ยูโร เขาเจ้าก็เอามาดัดแปลงเฮ็ดแบบว่าใส่นู่นใส่นี่ เพิ่มมูลค่าไปได้อีกเนาะ นี่นะคะ เบิ่ง ดีงามค่ะ เปลือกหอยกาบ 12.95 นี่ ชุดไม้พาเลทนะคะ เอามาเฮ็ดที่นั่ง ใส่เบาะอะไรเข้าไปก็สวยๆ ชิลๆนะคะ ผู้ใดมีไม้พาเลทเหลือใช้ก็สามารถ DIY ตกแต่งใส่ได้นะคะ อันนี้เป็นเชือกนะคะ เขาเจ้าถักแล้วก็เอาหอยมาร้อยนะคะ ตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้สำหรับ เหมือนว่าเอาสมุนไพรอิหยังหอมๆนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่ เอามาใส่ แล้วก็เขาจะเป็นเตาอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นเทียนเล็กๆ เอามาใส่ แล้วก็เวลาเขาต้องจุดไฟ พอเขามีไฟขึ้นมาตรงนี้เนาะ เครื่องเทศอิหยังอยู่ตรงนี้ เขาจะแบบหอมระเหยนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมคล้ายๆอโรมาอิหยังประมาณนั้นนะคะ นี่ ใช่หมดเลยนะคะ แผนกนี้นะคะ เบิ่งปีกนก เขาเจ้าก็ขายได้นะคะ 3.95 ยูโรนะคะ ปีกนกนะคะ อันนี้เอาไปแขวนเขาก็จะมีเสียง แม่จ๋าอยากได้ นี่แหละที่แม่จ๋าอยากได้กระดิ่ง แต่ว่าราคาไม่ใช่ถูกๆนะคะ 102 ยูโร พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียงเพราะมาก แต่ก็แพงมาก อันนี้ 98 ยูโร เลิศค่ะพี่น้อง อันเล็กๆก็มี อันเล็กๆก็ 45 ยูโรแล้วอ่ะ ป๊าป๊าจะซื้อให้จักอันบ่นี่ แม่จ๋าอยากได้ไปแขวนใต้ต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นหอย เปลือกหอยก็จะไม่มีเสียง ไอเดียจัดดอกไม้แห้งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เท่าไหร่นะ 18.95 ยูโรนะคะ เป็นดอกไม้แห้ง นี่ เบิ่งไอเดียเขาเจ้าจัดนะคะ 22.95 อันนี้นะคะ หนึ่งอันนี้ พี่น้องเบิ่งว่า แพงไหม หรือถูกไหมคะ นี่ อันนี้เซตนี้ 19.95 ยูโรนะคะ ดูไอเดียนะคะ ใครชอบของตกแต่งบ้าน ก็สามารถดูเป็นไอเดียของเราได้นะคะ กิ่งไม้นะคะย้อมสีต่างๆ นี่ ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสจัดดอกไม้จัดนู่นจัดนี่นะคะ งานฝีมือล้วนๆ 9.95 ยูโรนะคะ แค่นี้นะคะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เอาไอเดียดีๆมาฝากนะคะ สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวยนะคะ 38.90 มุมนี้จะเป็นกระดาษสานะคะ สวยงามมาก ทำเป็นโคมไฟเป็นอะไรก็มีเนาะ 12.95 ถักสาน ใส่น้ำใส่ขนมหยังก็ได้แล้วแต่นะคะ เช็ด เซตกระเช้า เป็นเซตกระเช้า เซตของฝากอะไรต่างๆนะคะ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดได้น่ารักมากค่ะพี่น้อง นำไปเป็นไอเดียดีๆได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปกติถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ร้านนี้คนจะเยอะมาก แต่เหมือนว่าวันนี้แดดร้อนเขาเจ้าพากันไปว่ายน้ำกันหมดนะคะ มื้อนี้ร้านนี้ก็เลยเงียบๆนะคะ อันนี้ก็ต้นกล้วย ต้นอะไรมีหนาม คล้ายๆหวายเลย แต่ไม่ใช่หวายนะคะ น้องอเล็ก เล่นของเล่น ฮัลโหลป้าปา เดี๋ยวแม่จ๋าไปดูของ เดี๋ยวแม่จ๋าไปดู ดอกไม้ดูต้นไม้ต่อ อันนี้ไฮเดรนเยียนะคะ น่าปลูกเพราะว่าเขาจะกลับมาทุกปีไม่ตายนะคะ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ มีอันนี้ที่ลดราคา อันนี้ที่ลดราคา 30% นะคะ ไม่ตายเหมือนกันกลับมาปีหน้าเหมือนกันนะคะ โอ้หนูกินอะไรลูก กินอะไรนะ ไอศครีมรสอะไร
No, he had already.
โอ้ มะม่วงเหรอ หนูทำไมกินไม่รอหม่าม้าเลย โอ
Schlümpfe-Eis.
้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย ในการปลูกต้นไม้นะคะ นี่สวยงามนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะ เงียบๆเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปกิน ไอติมมะม่วง
So, schau.
ป๊าป๊าบอกให้มาดูเมนูตรงนี้ ว่ามีอะไรบ้าง โอเค เหมือนเดิม มะม่วงอร่อยมาก แล้วก็ของน้องอเล็ก น้องอเล็กหมด3ก้อนแล้วป๊าป๊าว่า ตั้งแต่มานั่งรอหมดไปก้อนหนึ่ง อันนี้อีก2ก้อน ของแม่จ๋าป๊าป๊ากินโคลา Yes good now okay.
And how can we be? How can do it?
มันสตาร์ทแล้วลูก
Where? Where, Mama?
สตาร์ทให้แล้วมา
Not here, what here?
Yeah, start already.
Now start.
Can say something.
Hello, Mama.
Hello, Alex.
What?
ก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอศครีมคนละก้อนสองก้อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ อุณหภูมิข้างนอกคือ 30 31 องศานะคะ ซึ่งร้อนมากๆเนาะกับบ่ฮู้ว่า จะไปไหนกันนะคะ ก็เลยแบบว่ามานั่งร้านต้นไม้ เออ นั่นแหละ ตอนแรกว่าจะไปย่างในเมืองที่นี่ เหมือนว่างานที่เขาจัดอยู่ในเมืองคือแบบเขาเก็บของแล้วเนาะเขาก็เลยบ่ได้ไปนะคะ ก็เลยพากันมาย่างร้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ให้น้องอเล็กเพิ่นได้เล่นของเล่นอยู่ข้างหลังนะคะ เออ นั่นล่ะ แล้วก็ตอนนี้บ่ายสาม บ่ายสามกว่าแล้วเนาะเฮาก็แบบว่า เดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตกกว่านี้นะคะ ให้แดดเย็นอีกจักหน่อยนะคะ บางเทื่อขากลับเราอาจจะแวะเดินในเมืองนะคะ เก็บบรรยากาศยามค่ำมาฝากพี่น้องเนาะ เออ นั่นแหละ แต่ว่ากะเดี๋ยวต้องเบิ่งอีกทีนึง แต่ว่าถ้ารีบกลับบ้านก็คือบ้านของเราก็ตอนนี้ก็แดดส่องนะคะก็ยังร้อนมากๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอแบบว่าประมาณ5 โมงแหละ เออ นั่นแหละ อากาศถึงจะแบบว่าในสวนของเราถึงจะเป็นร่มนะคะ จั่งจะนั่งได้บ่ร้อนนะคะ เออ นั่นล่ะ กลับบ้านแล้วป๊าป๊ากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเล่น เดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองไปไหม
ฮะ
ไปเดินเล่นในเมือง ไปไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
What?
ปะ
Nein.
วันนี้เล่นอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเลยวันนี้